ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ Add Line ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
เหรียญหลวงปู่เปลี่ยนรุ่นแรก จัดสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง มีลักษณะเป็นเหรียญรูปอาร์ม ด้านหน้ายกขอบสองชั้น ตรงกลางเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อเปลี่ยน นั่งสมาธิเพชรบนอาสนะ เหนือตั้ง มีอักษรไทยจารึกโดยรอบว่า ที่ระลึกในการทำบุญอายุครบปี พระวิสุทธิรังสี วัดไชยชุมพรกาญบุรี ล่างสุดเป็นปีพศที่สร้าง คือ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ส่วนด้านหลังพื้นเรียบ เป็นยันต์มีสองแบบคือ ยันตรงและยันเบี่ยง นอกจากนี้หลวงพ่อเปลี่ยนยังสร้างวัตถุมงคลไว้มากมายหลายชนิด เช่น เข็มกัดวิสุทธิรังสี ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ พระผงรูปไข่เนื้อเงินลงถม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ แหวนเงินลงถม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ตะกรุดลูกอม เสื้อยัน ธงมหาลูด หนังหน้าผากเสือ และตะกรุดชนิดต่างๆไว้มากมาย หลวงพ่อเปลี่ยนวัดใต้ จังหวัดกาญจนบุรี หรือท่านเจ้าคุณพระวิสุทธิรังสี หรือที่รู้จักกันในนาม หลวงพ่อเปลี่ยน อินทสโร แห่งวัดไชยชุมพลชนะสงคราม หรือวัดใต้ อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี เป็นพระเกจิคณาจารย์ผู้มีชื่อเสียงโด่งดัง เปี่ยมด้วยเมตตาบารมี ในยุคสงครามมหาเอเชียบูรพา หลวงพ่อเปลี่ยนเป็นเจ้าวาดองค์ที่ห้าของวัดไชยชุมพลชนะสงคราม มีนามเดิมว่าเปลี่ยน เกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้า ณ บ้านม่วงชุม อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี ท่านเกิดในเวลาที่เรียกว่าเสาห้า จึงมีชะตากล้าแข็งมาตั้งแต่เกิด จนเมื่ออายุครบบวชจึงอุปสมบท โดยพระครูวิสุทธิรังสีหรือหลวงพ่อช้าง เป็นพระอุปัชฌาย์ ได้รับฉายาทางธรรมว่า อินทสโร ซึ่งเป็นฉายาของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ หลวงพ่อเปลี่ยนได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็น พระวิสุทธิรังสี ชินศาสโสภี สังฆปาโมกข์ และยังมีตำแหน่งปกครองเป็นเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรี หลวงพ่อเปลี่ยนวัดใต้มรณภาพอย่างสงบในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ สิริอายุ แปดสิบห้า ปี
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่